ปาใส่กระจกเลย เออปาใส่กระจกเลย เออ ไม่ค่อยมีแรง มันยัดใส่กระจก เออเออ เออเรียบร้อยยัดเสร็จเราไปละ เขาเรียกว่าขโมยขึ้นบ้าน ไม่ก็ตกใจเบอร์เกอร์ยิงเบอร์เกอร์ อย่าเข้ามา อย่ามานะ อืม ออกมาจากร้านทำไมเนี่ย มาเรียกลูกค้าหรือไง กินเบอร์เกอร์มันหอมขนาดเลยอะ ส่วนคนในร้านก็นั่งทำเบอร์เกอร์เล่น ผมมีทุนประมาณนิดหน่อย ส่วนเสียทุนไม่เสียเลยสักบาท เพราะผมยังไม่ได้ใช้ตังค์เลย มีเมนูข้าวเหรอ ใครทำจานไหม จานไหม เอาทิ้ง ใครไม่กล้าหยิบขึ้นมา ชีสเก็บ ว่าแล้วทำไมของมันถึงแบบหาย เขามีบอกชื่อเลยนะ เขามีบอกชื่อของใคร ถ้าผมบอกได้อย่างนั้นคงจะดี แต่มันบอกไม่ได้ มันบอกยากมากเลย เอาผักดีกว่า ซื้อผักหน่อยห้าบาท ขนผักมาเร็ว มีถุงด้วย มีถุงใส่ผัก โอ้ส่งมาไวมากเลย เอา เอาถุงมา โอ้ผักชีส ผักชีส ผักชีสอะไรเนี่ย ก้อนอะไร นี่ผักชีส ชีส เฟรนช์ฟราย ชีส แล้วก็มะเขือเทศชิ้นใหญ่มาก มีลูกค้า มีลูกค้า มีลูกค้าเข้า มีลูกค้าเข้า ขยะทิ้ง อ๋อ ทิ้ง ทิ้งลงไป เอ่อ ลูกค้าต้องการ อย่างนี้ ใส่ผัก อืม เขาทำอะไร ทำอะไรเขาเนี่ย จาน โปะ ผัก เขาเล่นกันเนี่ย ดู ดูสิ จานมันหายตัวได้แล้วเนี่ย เขาทำอะไรของเขา เปลี่ยนเมนูเหรอ โอ้ผมจะได้ทำแฮมเบอร์เกอร์แบบสงบสุขไหมเนี่ย เกมผมจะได้เล่นไหมเนี่ย ผมอยากวางชื่อแบบนี้มากเลย แต่ทำยังไงก็ไม่รู้อะ เพราะมันบอกว่าเบอร์เกอร์นี่คือของใครอะ อ่ะเดี๋ยว นั่นถาดผม นี่ถาดผม วางไว้ ต่อมาผัก ผัก ผักมันก็มีอยู่ เอาเก็บแล้วกัน เก็บผัก อืม ต่อมา อ่า อะไรนะมะเขือเทศ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ เอาผักออกไป โอ้ย อะไรของพวกแกเนี่ย พวกแกจะทิ้งอย่างเดียวเลยใช่ไหม ไม่เล่นแล้วใช่ไหม เกลียดพวกแกว่ะทุกอย่างต้องทิ้งเหรอ อ่าแล้วเราก็จะเล่นไม่ได้เพราะจานหมดร้าน อ่ะพวกอื่นๆเอาจานไปทิ้งหมดเลย ไอ้พวกนี้มันมีประจรรยาบรรณในการเล่นเกมมะเนี่ย มันน่าจะไม่มี กล้าวางพื้นนะวางบนเดียวนี้ เฮ้ย เฮ้ย ลงแม่ง ไอ้พวกนี้จะได้ทำเบอร์เกอร์ไหมเนี่ยผมอยากมีเซฟส่วนตัว ผมอยากมีห้องส่วนตัวมากเลยแต่มันไม่มีเลยอ่ะไอ้พวกนี้ทำเบอร์เกอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เล่นกันหมดเลยอันนี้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 สมเหตุสมผลไหม สมเหตุสมผลไหมไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า มันไม่สมเหตุสมผล แกะ โยนแม่ง ออกไป เบอร์เกอร์ใครเนี่ยเหยียบเหยียบ นั่นไงลูกค้าจะออกจากร้านอยู่แล้วเนี่ย ผมจะได้ทำเบอร์เกอร์ไหมหรือผมจะได้ทำเบอร์เกอร์เน่า วางแป้ง ยังมีเวลาอยู่ ยังมีเวลาอยู่น้อยนิด
โถ่เอ้ย
ผัก
ทำแบบนี้ฉันจะหัวใจวายตายนะ
เนื้อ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 ต้องนั่งทอดอีก
ว่าได้ยินบางอย่าง ไปนอนกันเถอะ อย่าทำแบบนี้นะ
มันเป็นอะไรเนี่ย
ที่ทำให้ฉันกลัวไปหมด
มันเป็นอะไรของเขา
ให้ตายเถอะ ไม่ตลก
ผักฉัน เมนูสุดท้ายแล้วเนี่ย อ่ะเนื้อกินได้หรือเปล่าไม่รู้ วางไว้ก่อน เผื่อเด็ก เผื่อกินได้กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ใส่หัวไป เอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรของเขาเนี่ย ผมไม่อยากเล่นเกมขึ้นเยอะเลยอ่ะผมอยากออกเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่มากอ่ะ ทีมนี้มันเป็นอะไรเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์เออก็ทำไม่ได้ เอาไงตกลงไปดิตกลงไป ตกไป นั่นแหละลงไปลงไป ลงไป ผมจะไล่บี้เขา ถ้าเขาหยิบจานไหนเมื่อไหร่ผมจะหยิบ มีอะไรบ้างชีสบลาบลามันไม่ถูกวิธี นี่อะไร อะไร เอาไปเหยียบเลย ไปไก่หน้าฉันสิ เกลียดพวกแกวะ เกลียดพวกแก
อยากนอนต่อ
เอามาเหนียวนี้
เครื่องยังใช้ได้อยู่
นี่ของแกใช่ไหม
ไม่อะฉัน
จานไหม
ไม่อยากเชื่อฉันหรอก
เอาไปล้างสิหายไหมเลย
ขยะนะของเก่าๆมีแต่ปุ๋ยทั้งนั้นถ้าให้เวลาประมาณแอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยเอาไว้ใช้ทำระเบิดตอนสงครามโลกครั้งที่สองถ้าฟิวส์เก่าๆก็อยู่ที่นี่ผมเจอน้ำมันเก่าๆแต่เราต้องใช้มันอีกเยอะผมเลยกลับไปที่ปั๊มพรุ่งนี้
จานล้างก็หายไหมหรือเปล่าวะ มันก็นานนะ เอาไปเอาไปทิ้ง ทำ ให้เร็ว ที่สุด ให้ได้
มาเคลียร์แล้ว
เมื่อไหร่ ที่นี่ไม่รู้จะแปลกๆนะ
เอ่อจากนั้นก็เนื้อเนื้อหมูเนื้อหมู
คือแรกในห้องใหม่ก็ต้องแต่งแล้ว
เนื้อหมู เนื้อหมูหมด
แต่ นั่นอาจเพราะผมตื่นมากับเมกเมกที่จ้องผมด้วยตาเดียวเนี่ย
ใครเอาเนื้อหมูหมด เอ้ยเดี๋ยวเนื้อหมู
และเขายูนิคอร์นทิ่มจมูก
กินได้หรือเปล่าเนี่ย
เป็นไปได้
ทอดก่อนแล้วกัน ไอ้หมู เนื้อหมูฉัน รอสักไม่กี่นาทีก็น่าได้แล้ว อ่าประมาณนี้แหละเกียมเกียมดิบดิบดีลูกค้าน่าชอบ
มันอาจจะเป็นแค่วาล์วปิดเนี่ย แล้วในนี้ก็โอเคอยู่นะ
ลูกค้ารอได้ไงวะเนี่ยนานขนาดนี้
คุณแน่ใจใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ยากเท่าไหร่หรอกมั้ง
นี่ครับลูกค้า
อวยพรด้วย
ส่งเร็วสุดแล้ว เพราะลูกค้าคนอื่นยืดยาดเหลือเกินผมจะส่งให้คุณผู้หญิงผมขาวคุณหิว คุณโกรธใช่ไหม ขอติ๊บหน่อย สองบาทติ๊บสองบาทก็คุ้มอยู่แหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้พวกนี้ทำงานสกปรกไงมันทำงานไม่ดีเลย ทำงานยังไงของมัน
ดูเหมือนจะอยู่มาใต้กันห้องนอนแล้ว
เก็บเรียบร้อย ไม่มีเมนูเก็บ
ถ้าเกิดว่ามีปีศาจหรือคนบ้าที่ออกมาได้แล้วโอเค
โอ้ย ผมเสียทุนมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ได้อะไรที่รัก
ได้ทุนนิดหน่อย
เจออะไรบ้าง
โอ้ my god ทุนที่เยอะที่สุดอดก็คือ
มีท่ออยู่
ห้าสิบเจ็ดจุดหกบาท
ต่อมาจากนั้นด้านหลัง แล้วอันข้างล่างคงต่อไปที่ปั๊มตอนก่อนผมจะรู้ว่าเปิดได้ไหม
ห้าสิบเจ็ดจุดหกเหรียญ โอ้ my god อย่างน้อย ใครได้ตังค์น้อยขนาดนี้นี่ผมไม่รู้นะ ไม่เกี่ยว เล่นอะไรมัน อืม
โถ่
เราเสียตังค์เปล่าเนี่ยพูดจริง ขนาดคุณผู้หญิงคนเนี้ยเขาทำเป็นแน่นอนดูหน้าเขาสิดูหน้าเขามีการเรียนรู้มีการศึกษาแต่พวกเนี้ย อืม
ใช้ได้
แปลก
เรามีน้ำแล้ว
แปลกแปลกๆผมต้องการซื้อของ เอาเป็นเนื้อ
โอ้ย
เอาเป็นพวกเนื้อ ขอเนื้อหน่อยครับ เสียตังค์ ตังมาแล้วก็ต้องได้ตังค์ เอ๊ตังเนื้อใหญ่ เนื้ออืมมีเมนูไหม ยังไม่มี ไม่มีใครมา มีเมนูเอาไปหลอกล่อลูกค้านะ อะไร อืม ใครใช่ไหม ใครเห็นใช่ไหม ผมแอบซ่อนเบอร์เกอร์ไว้ เบอร์เกอร์เน่าๆที่แอบซ่อนไว้แล้วมันเสือกรอดได้ไงเนี่ย ที่ผมเอายัดใส่กระจกอะแล้วเขาปาทิ้งเขาปาทิ้งเลยเขาไม่ใจดีอาหารผม ทำไมเขาถึงรอดเนี่ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์นี้รอดได้ไงเอามาตะนะ โยนมันทิ้งดีไหมเนี่ย เอ้ยโยนลงถังขยะ เอ้ยใส่นี่เอ้ย ใครเป็นคนก่อกวนปัญหา ให้ผมผมจะกักการคนนั้นแหละ รู้ละใคร อยู่นี่ไง อืมได้ได้ผัก ผักเยอะใช่ไหมผักเยอะนะใช่ไหม ผักเยอะนะใช่ไหมวางไว้วางไว้วางไว้ เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอทิ้งแม่ง
เป็นไงบ้าง
ทำผักหมดแต่อ๋อ
โอ้ไปโดนอะไรบาดมา
อีนี่
แค่รอยข่วน
ฉันเสียตังค์เป็นหมื่นเพราะว่าแกนี่แหละ
ผมเจอเข้าด้วยมันแบบว่า
ผักชีสห้าบาทเอง
เป็นแท้งที่อยู่หลังกำแพงแท้งอยู่ลึกมากเลยน่าจะเป็นจุดที่น้ำตกลงมาแล้วมั้ง
ห้าบาท น่าเสียตังค์มาเยอะน่าดู
แต่ปลั๊กยังใช้ได้ โอ้
โอ้ผักชีสผักชีส เออผักหกยี่สิบ ของเราก็ยังอยู่เยอะ
น้ำก็อยู่กับปลา
ดีปกติ
เราควรจะกรอกมันไปขายน่าจะเป็นของใหม่
อืมนี่จานใครอ่ะ
โอเค
หยิบไม่ได้ด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันปิดร้านเลยแล้วกัน
จานนี้แล้วกัน มีเมนูข้าวมีเมนูข้าวหยิบ
มีอีกอย่างที่ฉันเจอ
เอิมผัก ผักก่อนใช่ไหม ผักก่อน หมู หมูทอดได้
คุณไปเจอที่ไหนอะ
ทอดได้ทอดได้
มันอยู่ในโพรงในแท้ง
อืม
คิดว่าเป็นอะไร
มันไม่ใช่ปลา มันดูเหมือนตัวอ่อนของปลาน้ำหัวกะโหลก
เฮ้ยเดี๋ยว ไอเมนูผักหมูไปแล้วอ่ะ
มันไม่เป็นอะไร
งั้นเอาเมนูนี้
ไม่เป็น
เมนูหมู หมูหมูหมูชีส
ของมีใครถูกแปลไว้มันจะเก็บ
อืม ใกล้สุกแล้ว
ของมันมาเป็น
อืม
ดูผิวลื่นๆสิมันแบบว่า
สุกแล้ว โอ้ยเอาเบคอนออก ไม่ใช่เมนูนี้โอ้ เอาไง
เป็นปลา
เอาไง เอา
อะไร
หยิบออกหยิบใส่นะ อ่ะเดี๋ยวจัดให้
แข็งมาก
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ตรงนี้น่าจะมีตา
เอาเดี๋ยวหยิบจานทิ้งอ่ะ
มัน ใต้ดินไม่จำเป็นต้องมีตาแล้ว
หยิบทิ้ง
แบบอโปดาแอนโทนี
อโปดาคืออะไร
อ๋อตาบอด
โอ้ย เดี๋ยว
รู้ทุกอย่างแหละพูดแบบโบราณดิ
เมนู
คุณรู้จริงๆ
แล้วมันอะไรเนี่ย
อ่าโอเคเบคอนเบคอน
ไม่รู้สิบางทีมันอาจถูกน้ำผ่าน
ลองใช้เบคอนขอเบคอนหน่อย
มันสุดยอดมากๆเลย
ประหลาดมากต่างหากแต่ทำไงต่อดี
มันต้องเก็บมันไว้ก่อน ต้องมีคนอยากศึกษามันแน่นอน คุณเลิกอยู่ไหน
อื ม
บอกได้ไหม
ฉันยังไม่บ่นอะไร
โอเคแต่คุณต้องชนะรางวัลที่ฉันได้วิจัยให้ได้ไม่ว่ามันเป็นอะไรเพราะนั่นคือเสื้อเลสเซปลินนำโชคของผม
ฉันยังไม่บ่นอะไร แกทำเมนูอะไรของแกเนี่ย
แต่ฉันซื้อใหม่เดี๋ยวคุณด่านะ
เมนูใหม่ลูกค้าชอบหรือไง เอาจริงเหรออยากบ่นกับอีนี่มากเลยทำเมนูหนูเสียหมดเลย โอ้ได้ดิได้ดิได้ได้ไม่ต้องการมะเขือเทศฉันต้องการของ ต้องการ แค่อย่างเดียวก็คือเบคอน ที่ฉันเพิ่งอบเออ มองไม่เห็นนี่พวกนี้บังหมดเลย เบคอนไหม้แล้ว เบคอนไหม้ไม่เป็นไรลูกค้ากินได้ เบคอน แล้วก็สุดท้าย